สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสระแอ สระแอ ค่ะ สระแอนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เสียงยาว การผสมคำสระแอค่ะ กอ แอ ฝึกอ่านคำประสมสระแอ 1 แก กอแอแก 2 จอแอแจ จอแอแจ 3 ลอแอแล ลอแอแล 4 ทอแอแท ทอแอแท 5 ปอแอแป ปอแอแป 6 คอแอแค คอแอแค 7 ตอแอแต ตอแอแต 8 ขอแอแข ขอแอแข 9 ตัวอย่างคำประสมสระแอ แพ พอ แห หอแอแห แห หอแอแห ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล งอแง งอองอ งอแอแง งอแง งอแง งอองอ งอแอแง งอแง กะแต กระแต กอรออะกระ ตอแอแต กอรออะกะ ตอแอแต กระแต กาแฟ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ กาแฟ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ เรามาดูตัวอย่างคำประสมสระแอที่มีตัวสะกดกันนะคะ แคน แคน คอแอนอแคน คอแอนอแคน แยม แยม ยอแอมอแยม ยอแอมอแยม แขน ขอแอนอแขน ขอแอนอแขน แดง ดอแองอแดง แดง ดอแองอแดง แทง ทอแองอแทง แทง ทอแองอแทง แกง กอแองอแกง แกง กอแองอแกง แลก ลอแอกอแลก แลก ลอแอกอแลก แฝด ฝอแอดอแฝด แฝด ฝอแอดอแฝด กำแพง กออำกำ พอแองอแพง กำแพง กออำกำ พอแองอแพง กำแพง เดี๋ยวเรามาฟังเพลงสระแอกันค่ะ
สระแอ มีอยู่มากมาย เด็ก ทั้งหลายเอาใจใส่ ดูให้ดี สระแอมีไม้หน้าสองรูปนี้ มา มาดูสิแต่แท้แลมีสระแอ มงแซะมงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
แล้วพบกันบทเรียนหน้านะคะเด็กๆ ไปก่อนค่ะ